ขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel แสนชัยติวเข้มซุปเปอร์เล็ก เตรียมสู้คู่แข่งเคี้ยวยากพันธ์พยัคฆ์ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่ 9 ยอดมวยจากบุรีรัมย์เดินทางเข้ากรุงเทพเพื่อตรวจสุขภาพ ก่อนแข่งขันในรายการวัน แชมเปียนชิพที่กลับมาประเดิมศึกแรกหลังโควิด-19 ในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้ เจอกับอดีตคู่ปรับเก่ายอดมวย 3 พ.ศ. พันธ์พยัคฆ์จิตรเมืองนนท์ที่ซุปเปอร์เล็กเคยพ่ายมาแล้ว 4 ครั้ง ชนะ 1 เสมอ 1 โดยได้รุ่นพี่ยอดมวยระดับตำนาน ที่ยังมีลมหายใจอย่างแสนชัย พีเค แสนชัยมวยไทยยิม ช่วยติวเข้ม หวังคว้าชัยศึกนี้และชิงอันดับหนึ่งของแรงกิง มวยไทย รุ่นฟลายเวทมาครอง ผมได้รับคำแนะนำจากพี่แสนชัยว่าการชกกับพันธ์พยัคฆ์ต้องชกแบบไหน สิ่งที่พี่เขาสอนช่วยผมได้เยอะ เพียงแต่เราต้องเก็บมาฝึกฝนและปฏิบัติ มันช่วยให้ผมได้วิธีการใหม่ๆ จากที่เคยซ้อมแบบเดิมๆ ที่สำคัญคือเรื่องการป้องกันตัว ถึงแม้ว่าพี่เขาสอนมาแล้ว แต่ทุกอย่างก็อยู่ที่ตัวเรา และสถานการณ์บนเวที แต่ที่แน่ๆ คือผมได้เทคนิคมาเยอะ และมีความมั่นใจเพิ่มขึ้นมากครับ นอกจากแสนชัยแล้วสิงห์ดำยอดมวยรุ่นพี่จากค่ายเกียรติหมู่ 9 ก็ได้มาช่วยปล้ำเล่นเชิง และทวงเชิงให้กับยอดมวยรุ่นน้องด้วย ซึ่งหากนับจากวันนี้ก็เหลืออีกไม่ถึงสัปดาห์ก็จะถึงวันแข่งขันซุปเปอร์เล็กยังคงต้องลดน้ำหนักอีกราว 4 กิโลกรัม เพื่อให้อยู่ในเกณฑ์ของรุ่นฟลายเวทคือ 56.8 ถึง 61.2 กิโลกรัม รวมถึงให้ได้ระดับน้ำในร่างกายตามที่วัน แชมเปียนชิพกำหนด ซึ่งจากการชก 2 ครั้งที่ผ่านมา เชื่อว่าเจ้าตัวจะทำน้ำหนักได้ตามเกณฑ์อย่างไม่มีปัญหา สำหรับการเผชิญหน้าระหว่าง 2 ยอดมวยซุปเปอร์เล็กและพันธ์พยัคฆ์ในภาค 7 กับศึก One No Surrender ซึ่งจัดการแข่งขันแบบสนามปิด จะมีการถ่ายทอดสดสู่ผู้ชมทางแอปพลิเคชันบนมือถือ One Super App ในวันที่ 31 กรกฎาคมนี้เวลา 19.30 น.เป็นต้นไป